แผนโจรกรรมปล้นเหนือเมฆครั้งใหม่ ที่ต้องไต่ระดับความมันให้ถึงโคตรนรก จากมือปราบสู่ทรชน จากศัตรูสู่คู่หู
Your next job, I'm gonna do it with you.
แท็กทีมเดือดฝ่าปฏิบัติการสุดระห่ำกระหน่ำกระสุนแบบ non-stop ในภาพยนตร์แอคชั่นภาคต่อฟอร์มยักษ์ จากสตูดิโอผู้สร้างจอห์นวิก Den of Thieves Pantera โคตรนรกปล้นเหนือเมฆ Pantera การกลับมากำกับของคริสเตียนกูเดอร์กาส มือเขียนบทและผู้กำกับจากหนังภาคก่อน ที่เจ้าตัวได้บอกว่าภาคนี้จะยกระดับความเดือดให้บ้าระห่ำด้วยทุนสร้างและสเกลที่เพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่า จากแผนปล้นรถขนเงินสุดระห่ำในกรุงลอสแองเจลิส สู่แผนโจรกรรมเหนือเมฆปล้นชิงเพชรที่มีมูลค่ากว่า แปดร้อย ล้านยูโร ในทวีปยุโรป ที่เต็มไปด้วยการไล่ล่าและห่ากระสุน
You feeling it?
Yeah, I'm feeling it.
Den of Thieves Pantera โคตรนรกปล้นเหนือเมฆ Pantera วันนี้ในโรงภาพยนตร์